สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาขึ้นหน่วยที่ 4 กันนะหน่วยที่ 4 ก็คือเรื่องการปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดี นะครับ หน้าจอที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะฮะครูก็นะอันนี้แคปมาจากในหนังสือเรียนนะพระพุทธศาสนานะม.4 ถึงม.6 นะเล่มที่2นะก็คือเล่มของม.5 นะจริงๆแล้วในหนังสือเรียนนะฮะก็จะมีการแบ่งเนื้อหาอยู่แล้วนะออกเป็นพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะออกเป็น3ส่วนนะในเรื่องของพระพุทธเองเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องราวของพระพุทธเจ้านะพุทธประวัตินะการบริหารงานของพระพุทธเจ้านะหลักทฤษฎีต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อของพระพุทธนะพระธรรมนะฮะทุกหลักธรรมเนี่ยก็จะมาจากหลักธรรมเดียวกันนั่นก็คืออริยสัจ4นะในอริยสัจ4เนี่ยก็จะมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะหลักธรรมที่นักเรียนได้เรียนเนี่ยมันก็จะมาแตกย่อยมาจากอริยสัจ4อีกทีหนึ่งถูกไหมฮะอันนี้ก็คือในหมวดของพระธรรมนะส่วนพระสงฆ์ก็คือรายละเอียดปลีกย่อยนะที่เกี่ยวกับหน้าที่มารยาทหรือศาสนพิธีนะต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นในหมวดของพระสงฆ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในหมวดของพระสงฆ์เนี่ยที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะที่มีตัวเหลืองๆเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด7หัวข้อนะแต่เราก็ไม่ได้เรียนทั้งหมด7หัวข้อนะครับเราก็จะเลือกเรื่องที่มันน่าสนใจเหมาะสมกับนักเรียนในช่วงนี้นะเพราะว่านักเรียนกำลังเรียนออนไลน์อยู่นะเราก็ไม่ควรเลือกเรื่องที่มันยากจนเกินไป นะแล้วก็ควรจะเป็นเรื่องที่นักเรียนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะครับเรื่องที่ครูจะสอนหลังจากนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน4เรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือ1นะฮะ หน้าที่ชาวพุทธนะ2มารยาทชาวพุทธนะ3ศาสนพิธีนะ4การบริหารจิตและการเจริญปัญญานะส่วนที่เรื่องที่ครูไม่ได้สอนนะครับก็คือ1นะฮะ วันสำคัญทางพุทธศาสนาวันธรรมสวนะแล้วก็เทศกาลสำคัญซึ่งเรื่องนี้เราได้เรียนกันไปแล้วนะฮะในภาคเรียนที่1นะการพัฒนาการเรียนรู้ด้วยวิธีการคิดแบบโยนิโสมนสิการนะอันนี้ครูก็จะไปรวบในตอนม.6 ทีเดียวนะแล้วก็เรื่องที่ไม่สอนเลยนะก็คือสัมมนาพระพุทธศาสนา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะสอนอยู่ด้วยกันทั้งหมด4หัวข้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครูก็จะขึ้นนะหน้าที่ชาวพุทธก่อนนะครับ มาดูหน้าที่ชาวพุทธนะครับ ชาวพุทธนะครับเป็นคำที่บัญญัติขึ้นมาใหม่นะคำเก่าที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้านะก็คือคำว่าพุทธบริษัท4นะในพุทธบริษัท4เนี่ยก็ประกอบด้วย1ภิกษุ2ภิกษุณี3อุบาสกนะแล้วก็4อุบาสิกานะคำว่าพุทธบริษัทเนี่ยนะก็คือกลุ่มคนที่มีแนวคิดนะฮะมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะร่วมเป็นเอกภาพนะปฏิบัติหน้าที่เป้าหมายอันเดียวกันนะเพื่อสร้างสรรค์สันติสุขแก่สังคมนะต่อมานะก็มีการเรียกพุทธบริษัทนะในคำบัญญัติ ตามภาษาไทยนะฮะว่าพุทธศาสนิกชนนะหรือชาวพุทธตามลำดับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะชาวพุทธก็จะมีหน้าที่หลักๆนะมีอยู่ทั้งหมด4ประการนะประการแรกก็คือนะการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมและประเพณี นะอันที่2ก็คือการปฏิบัติตนตามหลักธรรมและประเพณีพิธีกรรมทางศาสนา นะอย่างที่3ก็คือการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะอย่างที่4อย่างสุดท้ายนะฮะก็คือการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเนี่ยในม.5 นะครับในเรื่องของหน้าที่ชาวพุทธเนี่ยนะเราก็จะมาเรียนรู้นะเกี่ยวกับทิศ6นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเจาะจงมาว่าในม.5 เนี่ยจะต้องเรียนเกี่ยวกับทิศด้านล่างนั่นก็คือทิศลูกจ้างนายจ้างแล้วก็นะชนชั้นปกครองนะฮะแต่เราก็จะพูดทั้งหมด6ทิศนะซึ่งมันก็ไม่ได้มีเนื้อหามากมายอะไรนะครับ ในทางพุทธศาสนานะฮะได้กล่าวถึงบทบาทและหน้าที่และความรับผิดชอบในลักษณะนี้ไว้เหมือนกันนะโดยนะฮะพระพุทธเจ้าตรัสสอนในเรื่องของทิศ6นะผู้ใดปฏิบัติหน้าที่นะและรับผิดชอบนะตามหลักทิศ6เนี่ยได้ถูกต้องและก็เหมาะสมนะผู้นั้นเนี่ยจะได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธที่ดีนะฮะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนทิศ6จริงๆเนี่ยเรามาดูกันก่อนนะครับว่าในแต่ละทิศเนี่ยภาษาบาลีอ่านว่าอะไรบ้าง นะครับมาดูทิศที่1นะครับทิศที่1อุปริมทิศ นะ ทิศที่2นะฮะปุรถิมทิศ นะฮะทิศที่3อุตรทิศ นะทิศที่4เหตุทิมทิศ นะฮะทิศที่5ทักขิณทิศนะแล้วก็ทิศสุดท้ายนะฮะปัจฉิมทิศนะฮะ แต่เวลาเราเรียนพระพุทธเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับในเรื่องของภาษาบาลีนะแต่พอเอาไปใช้จริงเนี่ยถ้าเกิดออกเป็นบาลีก็จะค่อนข้างยากนะแต่ถ้าเกิดเราตัดบาลีออกไปนะฮะเราพูดในเรื่องของทิศหน้าหลังซ้ายขวาบนล่างนะครูก็จะมีวิธีการจำให้นักเรียนจำได้ง่ายขึ้นนะฮะสมมุติว่าเรายืนเป็นหลักก่อนนะฮะเด็กๆนะฮะเด็กๆนะเราต้องยึดเราเป็นหลักนะฮะเด็กๆเราเดินตามใครนะฮะแสดงว่าทิศด้านหน้าหมายถึงใครฮะหมายถึงพ่อแม่ ถูกไหมเพราะว่าเด็กๆเราเดินตามพ่อแม่ถูกไหมครับถ้าโตขึ้นเราจะจูงใคร นะฮะแสดงว่าอันนี้ครูกำลังพูดถึงทิศด้านหลังอยู่ถูกไหมฮะทิศด้านหลังก็คือทิศของ สามีภรรยาอย่างครูเนี่ยเป็นผู้ชายถูกไหมฮะครูก็ต้องมีภรรยานะต่อไปครูก็ต้องมีลูกนะถ้าเกิดนักเรียนเป็นผู้หญิงนะแสดงว่าโตขึ้นนักเรียนก็ต้องมีสามีนักเรียนก็ต้องมีลูกถูกไหมครับ ทิศด้านขวานะครับทิศด้านขวาใครสอนแล้วเขียนหนังสือนะฮะก็คือครูอาจารย์ นะทิศด้านซ้ายนะฮะทิศด้านซ้ายนะครับไม่ค่อยมีค่าแต่ขาดมันไม่ได้นะนั่นก็คือเพื่อนหรือมิตรสหาย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหลืออีก2ทิศถูกไหมฮะ ทิศด้านบนนะอยู่เหนือเราขึ้นไปเลยนั่นก็คือ พระสงฆ์ นะฮะ แล้วก็ทิศด้านล่างนะก็คือนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะในมุมของครูเนี่ยครูก็เป็นทั้ง หัวหน้า ถูกไหมฮะครูก็เป็นหัวหน้าดับครูก็มีลูกน้องที่จะต้องดูแลนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครูก็ มีหัวหน้าเหมือนกันก็คือ ผู้อำนวยการแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการ เนาะ เพราะฉะนั้นครูทวนอีกทีนะฮะทิศด้านหน้าหมายถึงอะไรนะฮะทิศด้านหน้าหมายถึงพ่อแม่ ถูกไหมครับทิศด้านหลังหมายถึงสามีภรรยาแล้วก็ลูกนะฮะทิศด้านขวานะครูอาจารย์ทิศด้านซ้ายเพื่อนนะทิศด้านบนคือ พระสงฆ์นะทิศด้านล่างก็คือ นายจ้างลูกจ้างนะครับ มาดูบทบาทหน้าที่นะฮะของแต่ละทิศกันนิดหนึ่งนะมาดูทิศแรกนะครับก็คือปุรถิมทิศก็คือทิศด้านหน้าคือทิศของบิดามารดานะครับในมุมของบิดามารดาเนี่ยมีสิ่งที่พึงจะต้องอนุเคราะห์กับบุตรธิดามีอะไรบ้าง 1. นะห้ามปรามจากความชั่วให้ตั้งอยู่ในความดีนะอันนี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่เนี่ยพึงจะต้องทำหรือสอนลูกเป็นอย่างแรกก็คือเรื่องความดีความชั่วนะอย่างที่2ก็คือให้ศึกษาศิลปะวิทยาก็คือให้ความรู้นะตามกำลังความสามารถนะอย่างที่3ก็คือหาคู่ครองที่สมควรให้นะอย่างที่4ก็คือมอบทรัพย์สมบัติในโอกาสที่อันสมควรนะฮะแล้วก็มีในมุมของบุตรธิดานะฮะพึงบำรุงบิดามารดามีอะไรบ้าง 1. ท่านเลี้ยงเรามาเราควรเลี้ยงท่านตอบนะอย่างที่2คือช่วยทำกิจของท่านนะอย่างที่3ก็คือดำรงวงศกุลนะอย่างที่4ก็คือประพฤติตนให้เหมาะสมกับการเป็นทายาทแล้วก็อย่างที่5เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้ท่านนะอันนี้คือในมุมของปุรถิมทิศนะบทบาทหน้าที่ของบิดามารดาแล้วก็ตัวเราเองนะครับ ในทิศที่2นะฮะก็คือทักขิณทิศนะฮะก็คือทิศด้านขวาครูบาอาจารย์นะในมุมของครูบาอาจารย์นะก็จะมีมุมที่ครูบาอาจารย์เนี่ยต้องอนุเคราะห์ศิษย์นะมีอะไรบ้าง 1. ฝึกฝนแนะนำให้เขาเป็นคนดีอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะเป็นอย่างแรกที่ จะต้องทำอย่างที่2คือสอนให้เข้าใจแจ่มแจ้งนะอย่างที่3ก็คือสอนศิลปะวิทยาให้สิ้นเชิงก็คือสอนให้หมดนะครับอย่างที่4ก็คือยกย่องให้ปรากฏในหมู่เพื่อนแล้วก็อย่างที่5ก็คือสอนให้ศิษย์เนี่ยปฏิบัติได้จริงนำวิชาไปเลี้ยงชีพทำงานทำการได้ นะครับแล้วก็มีในมุมที่ศิษย์เนี่ยพึงบำรุงครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันนะก็มี 1. ลุกต้อนรับแสดงความเคารพนะ 2. เข้าไปหา 3. ใฝ่ใจเรียน นะครับ 4. ปฏิบัติแล้วก็5เนี่ยเรียนศิลปะวิทยาด้วยความเคารพ นะครับอันนี้เราจบไป2ทิศแล้วนะก็คือ1ปุรถิมทิศสอน2ก็คือทักขิณทิศนะครับ ทิศที่3นะฮะก็คือปัจฉิมทิศนะก็คือทิศของ ทิศเบื้องหลังทิศของคู่ครองนะในมุมของคู่ครองเนี่ยมาดูในมุมที่สามีพึงบำรุงภรรยาว่ามีอะไรบ้างนะ1ยกย่องสมฐานะภรรยา 2ไม่ดูหมิ่น 3ไม่นอกใจ นะฮะ4มอบความเป็นใหญ่ในงานบ้านให้ก็คืองานทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านมอบให้เขาไปนะฮะแล้วก็5ก็คือหาเครื่องประดับมาให้เป็นของขวัญนะตามโอกาสถูกไหมถ้าเกิดไม่มีของขวัญเลยเราก็จะไม่มีกำลังใจในการอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็อีกมุมนึงเป็นมุมของภรรยานะฮะที่ต้องอนุเคราะห์สามีมีอะไรบ้าง 1. จัดงานบ้านให้เรียบร้อยนะ 2. สงเคราะห์ญาติทั้งสองฝ่ายด้วยดีนะอย่างที่3ก็คือไม่นอกใจนะอย่างที่4ก็คือรักษาสมบัติที่หามาได้อย่างที่5ก็คือไม่เกียจคร้านการทำงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมที่สามีภรรยาจะต้องสงเคราะห์อนุเคราะห์กันนะครับแล้วก็ทิศที่4นะฮะอุตรทิศนะทิศด้านซ้ายทิศของเพื่อนนะมาดูสิครับว่าเพื่อนจะบำรุงกันยังไงนะฮะ มาดูในมุมของที่เราจะต้องบำรุงมิตรสหายนะครับ 1. เผื่อแผ่แบ่งปันนะ 2. พูดมีน้ำใจนะ 3. ช่วยเหลือเกื้อกูลนะ 4. มีตนนะร่วมสุขนะร่วมทุกข์ด้วยกันนะอย่างที่5คือซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะแล้วก็ในมุมของมิตรสหายนะที่ต้องอนุเคราะห์ตอบเราเช่นเดียวกันนะ เมื่อเพื่อนประมาทช่วยรักษาป้องกันเนาะเมื่อเพื่อนประมาทนะช่วยรักษาทรัพย์สมบัติของเพื่อนนะในคราวมีภัยเป็นที่พึ่งได้นะไม่ละทิ้งยามลำบากนะแล้วก็นับถือตลอดนะถึงวงญาติของมิตรนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นมุมของ ญาติมิตรนะหรือทิศด้านซ้ายนะครับ มาดูทิศที่5นะครับก็คือเหตุทิมทิศนะฮะก็คือทิศด้านล่างนะนายจ้างลูกจ้างนะมันก็จะมีในมุมของนายจ้างนะฮะที่พึงบำรุงต่อลูกจ้างนะครับมีอะไรบ้าง 1. จัดงานให้ทำตามกำลังความสามารถ นะ 2. นะให้ค่าจ้างนะสมควรแก่งานและความเป็นอยู่นะอย่างที่3ก็คือจัดสวัสดิการนะในเรื่องของรักษาพยาบาลนะในยามเจ็บไข้ นะอย่างที่4ก็คือได้ของแปลกๆพิเศษมาก็แบ่งปันให้ นะอย่างที่5ก็คือให้มีวันหยุดและวันพักผ่อนหย่อนใจนะตามโอกาสอันสมควร นะครับในมุมของลูกจ้างนะก็ควรจะอนุเคราะห์นายจ้างมีอะไรบ้างครับ 1. เริ่มทำงานก่อน 2. เลิกงานทีหลังนะ 3. เอาแต่ของที่นายให้นะ 4.
ทำงานให้เรียบร้อยและดียิ่งขึ้นนะอย่างที่ 5 ก็คือนำความดีของนายไปเผยแพร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในมุมของ ลูกจ้างนะอนุเคราะห์นายจ้าง นะแล้วก็ทิศสุดท้าย อุปริมทิศนะก็คือทิศด้านบนนะทิศของพระสงฆ์ นะครับก็จะมีในมุมของคฤหัสถ์นะพึงบำรุงพระสงฆ์มีอะไรบ้างนะ จะทำจะพูดจะคิดสิ่งใดนะก็ต้อง มาจากความเมตตานะอย่างที่2ก็คือต้อนรับด้วยความเต็มใจนะอย่างที่3ก็คืออุปถัมภ์ด้วยปัจจัย4อันนี้เป็นในมุมที่คฤหัสถ์นะฮะพึงบำรุงพระสงฆ์นะครับแล้วก็ในมุมของพระสงฆ์นะที่อนุเคราะห์คฤหัสถ์มีอะไรบ้าง 1. ห้ามปรามจากความชั่วนะ 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. อนุเคราะห์ด้วยความปรารถนาดีนะแล้วก็4นะครับ4ก็คือ ให้ได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟังแล้วก็อย่างที่5ทำในสิ่งที่เคยฟังแล้วให้แจ่มแจ้งนะอันนี้ก็จะเป็นมุมของพระสงฆ์ที่ต้องอนุเคราะห์คฤหัสถ์เพราะฉะนั้นนะฮะในเรื่องของทิศ6นะฮะก็จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันนะทั้ง6ทิศนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้นักเรียนทบทวนบ่อยๆดูบ่อยๆนะและนักเรียนก็จะเข้าใจเองในเรื่องของทิศ6ไม่ได้ยากมากนะฮะวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ